สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอ การจัดการคำขอสร้างและแก้ไข มาตรฐานและคุณภาพของวัตถุดิบ ระบบวิสาหกิจชุมชนลำไยอบแห้งเนื้อสีทองครับ หัวหน้ากลุ่มสมาชิกวิสาหกิจชุมชน สามารถกำหนดมาตรฐานวัตถุดิบ ของกลุ่มสมาชิกวิสาหกิจชุมชนที่ดูแล โดยระบบจะแสดงรายการข้อมูลตั้งต้น ที่ถูกเพิ่มโดยประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนครับ หัวหน้าวิสาหกิจสามารถเพิ่มมาตรฐานวัตถุดิบ โดยกดที่ปุ่ม เพิ่มมาตรฐานวัตถุดิบ จากนั้นเพิ่มชื่อภาษาไทย และภาษาอังกฤษ อัปโหลดรูปภาพ จากนั้นกดบันทึกครับ โดยรายการที่เพิ่มจะไปอยู่ในแท็บรอตรวจสอบ ซึ่งต้องรอการอนุมัติจากประธานกลุ่มวิสาหกิจก่อน หากต้องการยกเลิก สามารถกดที่ปุ่มยกเลิกได้ครับ หากมาตรฐานวัตถุดิบที่เพิ่มไปได้ถูกยอมรับ ระบบจะย้ายมาตรฐานวัตถุดิบที่เพิ่ม ไปที่รายการในแท็บมาตรฐานวัตถุดิบทั้งหมด จากนั้นสมาชิกของท่าน และสมาชิกจากชุมชนอื่น ๆ ก็จะสามารถเลือกใช้มาตรฐานวัตถุดิบที่ท่านเพิ่มได้ แต่หากมาตรฐานวัตถุดิบที่เพิ่มไปถูกปฏิเสธ ระบบจะย้ายรายการไปที่แท็บถูกปฏิเสธ ซึ่งจะแสดงรายการและหมายเหตุที่ถูกปฏิเสธครับ ในส่วนของการแก้ไขมาตรฐานวัตถุดิบ สามารถทำได้ โดยกดที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้ครับ เมื่อทำการแก้ไขแล้ว ข้อมูลจะยังไม่เปลี่ยนทันที แต่จะถูกย้ายไปอยู่ในแถบรอตรวจสอบ ซึ่งต้องได้รับการยอมรับจากประธานกลุ่มวิสาหกิจจึงจะเปลี่ยนตามที่แก้ไขได้ครับสำหรับมาตรฐานวัตถุดิบที่ไม่ได้ใช้งาน สามารถปิดการใช้งานได้ โดยกดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ครับ จากนั้นระบบจะให้ยืนยันที่จะปิดการใช้งานมาตรฐานวัตถุดิบ ซึ่งการปิดใช้งานนั้น ไม่ได้หมายถึงการลบออกจากระบบนะครับ ดังนั้นจึงสามารถเปิดการใช้งานได้ทุกเมื่อ โดยกดที่คำว่า เปิดใช้งานครับ